ลงมาแล้วมาวินลง เป็นไงพ่อ นั่งไหนดี ให้เลือกเลย
แล้วแต่
อ่ะพี่อะไรฟาร์มอยากได้เหรอ
อยากได้
ว้าว เด้อ ความอยากได้ของของมาวิน ใช่ป่ะพี่
โอ้โหวิ่ง นายกให้รีบ
ไม่ถ้าถ้าผมเป็นคนขายนะ ผมจะมาอยู่ใกล้ลูกพี่บ่อยๆ <laughs> ดีครับ เนี่ยแหละครับ Family ครอบครัวก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือบรรยากาศครับพูลวิลล่านะครับ อ่านี้ที่ชะอำนะครับ อ่า อันนี้ก็พี่บอลน้องมาวินนะครับนี่ก็น้องมานี่ก็พ่ออ้วนนะครับ โอเค นี่คือภาพบรรยากาศเลยบ้าง นี่คือสไลเดอร์
เฮ้ยโอ้หน่อยเฮ้ย สะดุ้งไง
สะดุ้งเลย ว่าอันนี้ครับ เป็ดน้อยคอยรัก
เป็ดน้อยคอยรัก
เป็ดเหลือง ว่า
รอ
แดดมันแดด
มันรอหาคู่ไม่เจอเป็ดน้อย
ใช่หาคู่ไม่เจอ น้องไม้ลงไป พ่อผมจะพังอ่ะไม้ลงไป ไม้ลง ลงไม้ลง นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับ Happy birthday Happy birthday
อ้าว Birthday to you อ้าวเป่ามาวิน วินเป่า โอ้ย อ่า
อ่าอะไรนะครับขอบคุณค่ะ
มีความสุขนะครับ
พ่ออ้วนอ่ะอวยพรหน่อย
มีความสุขมีหน้าที่การงานที่ดี
อ่าคุณสามี
ขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทอง
ผมก็ขอให้น้องมายมีความสุขนะครับขอให้รวยๆเอางี้เลยว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ครับคือบรรยากาศเลยครับนี่เลย นี่คือบรรยากาศครับว้าวเป็นไงครับ